สวัสดีนักศึกษา ใหม่ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์สุพรรณบุรีทุกคนครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์สุพรรณบุรี ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกคนด้วยความยินดียิ่ง เนื่องจากว่าอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของ เชื้อโคโรนาไวรัสหรือที่เรารู้จักกันว่า โควิด -19 ซึ่งส่งผลให้ เกิดผลกระทบอย่างกว้างขวาง ต่อระบบเศรษฐกิจ ต่อระบบการศึกษาของประเทศและ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องกระบวนการในการจัดการศึกษา ดังนั้น นักศึกษา ทุกคนที่เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์สุพรรณบุรีแห่งนี้ก็จะได้รับผลกระทบ เช่นเดียวกันโดยเฉพาะในเรื่องของ การ คัดกรองการเข้ามาเรียน นะโดยนักศึกษาทุกคนจะต้องผ่านจุดการคัดกรองเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด ของโรคตามมาตรการของรัฐบาลที่ มีพระราชบัญญัติบริหารแผ่นดินในสถานการณ์ฉุกเฉินประกาศบังคับใช้จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงดังนั้นมหาวิทยาลัยจึงขออภัยในความไม่สะดวก แล้วก็ความไม่คล่องตัวเนื่องจากว่านักศึกษาทุกคนต้องผ่านการคัดกรองบริเวณทางเข้า ของมหาวิทยาลัย ทั้ง2เขตพื้นที่ดังนั้น ในการที่เราจะต้องเข้ามาเรียนในสถานศึกษาแห่งนี้นั้นมีสิ่งต่างๆที่นักศึกษาโดยเฉพาะนักศึกษาใหม่จำเป็นต้องรู้ เกี่ยวข้องกับ การใช้บริการ นะการใช้ พื้นที่ในการทำกิจกรรมต่างๆดังนั้นผมเองในฐานะที่ ได้รับมอบหมายจากมหาวิทยาลัย ให้ดูแลกำกับศูนย์พื้นที่สุพรรณบุรี มีข้อแนะนำสำหรับนักศึกษาที่จะต้องปฏิบัติตน รวมทั้งการที่ต้องติดต่อประสานงาน ซึ่งเป็นสิ่งนักศึกษาควรจะต้องรับรู้ดังต่อไปนี้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์สุพรรณบุรีนั้นมีพื้นที่ที่จัดการศึกษาอยู่2พื้นที่ด้วยกัน พื้นที่แปลงที่1เราเรียกว่าเขต1จะมีพื้นที่ ในการจัดการศึกษาทั้งหมด103ไร่ และพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งก็คือแปลงที่2หรือเขต2จะมีพื้นที่ในการจัดการศึกษาอยู่402ไร่รวมพื้นที่ทั้ง2เขตพื้นที่เรามีพื้นที่ในการจัดการศึกษาทั้งหมด505ไร่ นะครับนี่เป็นพื้นที่ในการจัดการศึกษาทีนี้ในพื้นที่เขต1หรือแปลงหนึ่งนั้นเรามี คณะต่างๆที่ตั้งอยู่ในพื้นที่แล้วก็หน่วยงานที่ให้บริการกับนักศึกษานั้นอยู่หลายหน่วยงาน คณะที่อยู่ในพื้นที่เขตหนึ่ง นะลำดับแรกเลยก็คือคณะบริหารธุรกิจ และเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะที่2ก็คือคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ คณะที่3คือคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะที่4ก็คือคณะศิลปศาสตร์ และมีหน่วยงานที่ให้บริการกับนักศึกษา อยู่3หน่วยงาน หน่วยงานแรกก็คือกองบริหารทรัพยากรสุพรรณบุรี ซึ่งในกองบริหารทรัพยากรสุพรรณบุรีนี้ จะเป็นหน่วยงานที่ ทำหน้าที่ในการบริหารพื้นที่ อาคารเรียน infrastructure ที่สนับสนุนการเรียนการสอนและให้นักศึกษาได้ใช้ รวมทั้งการดูแลเรื่องความปลอดภัยที่นักศึกษาจะต้องได้รับเมื่อเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัย และในขณะเดียวกันนักศึกษาที่ต้องการ กู้ยืมกองทุนเพื่อการศึกษาก็จะต้องมาติดต่อที่กองบริหารทรัพยากรสุพรรณบุรี เพื่อดำเนินการในเรื่องของการยื่นเรื่องกู้ยืมเพื่อการศึกษา โดยมีหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของกองบริหารทรัพยากรสุพรรณบุรีนั้นเป็นผู้ให้บริการก็คืองานบริการ และ พัฒนานักศึกษา ดังนั้นนักศึกษาจะต้องมาติดต่อที่กองบริหารทรัพยากรสุพรรณบุรี รวมทั้ง การชำระค่าธรรมเนียมต่างๆ ค่าเทอม ค่าบำรุงการศึกษา นักศึกษาก็ต้องมาติดต่อที่กองบริหารทรัพยากรสุพรรณบุรีที่อยู่ที่อาคาร1ชั้น2โดยเป็นหน่วยการเงิน และในขณะเดียวกัน ก็จะมีหน่วยงานที่นักศึกษาจะต้องติดต่ออีกก็คือสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนที่อยู่ที่ ชั้นหนึ่ง ของอาคารหนึ่งกองบริหารทรัพยากรสุพรรณบุรี ซึ่งนักศึกษา จะยื่นคำร้อง ต่างๆ การลงทะเบียน การเพิ่มถอนวิชาก็ต้องมาติดต่อที่หน่วยงานนี้ นะครับ เพราะนั้นก็จะมีหน่วยงานที่นักศึกษาจะต้องมาติดต่อและขอใช้บริการ และหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งที่นักศึกษาจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องก็คือสำนักวิทยาบริการหรือสวส หน่วยงานที่ให้บริการทางด้านสารสนเทศ ด้านห้องสมุด แล้วก็รวมทั้งด้านการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ เพิ่มเติม และรวมทั้งเป็นที่ที่นักศึกษาสามารถที่จะมาศึกษาในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนได้ โดยมีศูนย์การเรียนรู้ที่นักศึกษาสามารถจะมาใช้บริการได้ ดังนั้นในเขตหนึ่งหรือพื้นที่แปลงหนึ่ง นักศึกษาก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้ตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในส่วนของ พื้นที่เขต2หรือแปลง2นั้นจะเป็นที่ตั้งของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม นักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนั้น จะต้อง เรียนอยู่ที่ เขต 2 หรือแปลง 2 ดังนั้นนักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมทุกคนที่มาเรียนจะต้องไปใช้พื้นที่ที่แปลง 2 และ ในขณะเดียวกันก็มีการมาใช้พื้นที่ที่แปลง 1 ด้วยในกรณีที่เรียนวิชาที่เกี่ยวข้องกับ คณะ ที่ทำหน้าที่ในการสอน เช่นวิทยาศาสตร์หรือศิลปศาสตร์ก็อาจจะต้องมาใช้พื้นที่ที่เขต 1และในขณะเดียวกันเนื่องจากว่าในการ เดินทางของนักศึกษานั้นส่วนใหญ่นักศึกษาก็จะมีรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์เพื่อเป็นยานพาหนะในการเดินทางมาเรียนหรือในการเดินทางเพื่อ สัญจรไปมาทางมหาวิทยาลัยขอความร่วมมือของนักศึกษาทุกคนที่มีรถยนต์รถจักรยานยนต์ นะครับโปรดปฏิบัติตามกฎระเบียบ ของกฎหมายจราจรเนื่องจากว่า จังหวัดสุพรรณบุรีนั้นเน้นหรือมีนโยบายที่ ต้องการจะลดอุบัติเหตุให้เป็นศูนย์ ซึ่งหน่วยงานของรัฐทุกแห่งในจังหวัดสุพรรณบุรีต้อง ยึดถือนโยบายของจังหวัดดังนั้นจึงขอความร่วมมือนักศึกษา ทุกคน ไม่ขับรถที่เป็นการฝ่าฝืนกฎจราจรและขับรถย้อนศรซึ่งอันจะนำไปสู่อุบัติเหตุ และความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินทั้งต่อตนเองและผู้ใช้ถนนร่วมทางได้ในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์สุพรรณบุรีก็ขอต้อนรับนักศึกษาใหม่ด้วยความยินดียิ่งอีกครั้งหนึ่ง และหวังว่าสถานศึกษาแห่งนี้ จะ เป็นสถานศึกษาที่ให้ความรู้ ประสบการณ์ทักษะด้านต่างๆให้กับนักศึกษาตามที่นักศึกษาทุกคนได้ตั้งความหวังไว้เป็นอย่างดียิ่งขอบคุณครับ